พญาอนันตนาคราช พญาอนันตนาคราชเป็นราชาแห่งนาคทั้งมวล มีร่างเป็นงูยักษ์เจ็ดเสียน สีเขียวนิลหรือสีทองเรืองแสง อาศัยอยู่ในเกษียรสมุทรหรือโลกบาดาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์สูงสุดในหมู่นาค มีอายุยืนยาวไม่สิ้นสุด คำว่า อนันตะ หมายถึงไม่มีที่สิ้นสุด ตามตำนานศาสนาฮินดู พญาอนันตนาคราชเป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ พระนารายณ์บรรทมอยู่เหนือขนดของพระองค์กลางมหาสมุทร เมื่อพระองค์หลับ โลกจะหยุดนิ่ง และเมื่อพระองค์ตื่น โลกจะเกิดขึ้นใหม่อีกครั้ง ในคติพุทธศาสนา พญาอนันตนาคราชถือเป็นผู้คุ้มครองพระพุทธศาสนา และเป็นต้นตระกูลของพญานาคทั้งหลาย พญาอนันตนาคราชจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความไม่มีที่สิ้นสุด ความมั่นคง และการปกป้องพระธรรม